สวัสดีมิตรรักแฟนจูจิตสึไคเซ็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็จะมาทำการแนะนำเป็นทางด้านของกิจกรรมที่ใช้ 3 ทีมนะว่าเราควรจะจัดทีมยังไงบ้างนะอ่ะหลักๆเนี่ยกิจกรรมเนี้ยมันมีอยู่ 2 อันอ่ะเป็นทางด้านของ Arena อันนี้ที่เป็นกิจกรรมรายสัปดาห์อ่ะอันเนี้ยถ้าใครที่เล่นจนมาถึง rank special เนี่ยตั้งแต่แต้ม 2,400 ขึ้นไป ผมจำไม่ได้นะว่าต้องแต้ม 2,400 แล้วติด top 10 ด้วยเปล่านะประมาณนั่นแหละ มันจะให้จัด 3 ทีมอ่ะจะมีกิจกรรมนี้อันนึงแล้ว แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ผมเคยพูดเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วจะเป็นทางด้านของชายบิซซิ่งอันนี้ ตั้งแต่chapter 31 ขึ้นไปเนี่ย มันต้องใช้ทั้งหมด 3 ทีมด้วยกันอ่ะนี่จะเป็น 3 ทีมแบบนี้ เหมือนกัน เหมือนกับกิจกรรมไอ้เมื่อกี้แหละ เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูนะว่า3ทีมเนี่ยเท่ากับ 15 ตัวละครนะที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ตัวละครอะไรบ้างนะ แล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้แหละ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ใช้ไอ้ตัวที่ผมเคยแนะนำไปในพวกคลิปปั้นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอะไรประมาณนั้นนะอ่ะมาโอเคก่อนจะไปดูนู้นเดี๋ยวมาทำการสุ่มนี้ก่อนฟรีไป1ครั้งไอ้เดี๋ยวสุ่มไปเลยแล้วกันนะขี้เกียจกดอันนี้นะข้ามแอนิเมชันอ่ะอันนี้เป็นต้องบอกว่าการันตี5ดาวต้องบอกการันตี5ดาวโอเคไปปั๊บมากี่โอเคยังถือว่าได้ยังเป็นตัวได้ใช้อยู่อ่ะมาอันนี้ต่อโชโกะโอเคได้อยู่อ่ะไปต่อโอเคไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรมาอันนี้10ครั้งปั๊บไปอีกโอเคสูตรแม่งอันนี้ได้การันตีดวงการันตีบ่อยๆอันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแลกก่อนธาตุแสงตอนนี้ต้องใช้ธาตุแสงอย่างเดียวโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเอาเป็นทางด้านของกิจกรรมอันนี้ก่อนแล้วกันชายบิซิ่งเดี๋ยวเอา arena ก่อนดีกว่าอ่ะเพราะเดี๋ยวอันนั้นเราต้องไปตีด้วยเพราะอันนั้นผมยังไม่ได้ตีวันนี้อ่ะมาอันนี้ก่อนอันเนี้ยถ้ากรณีที่มันเป็น3ทีมนะมันจะมี2แบบก็คือเวลาที่เราตีไปเรื่อยเนี่ยมันอาจจะเจอบอทด้วยอ่ะต้องบอกเจอบอทด้วยแล้วบอทเนี่ยแม่งเก่งมากเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยบอทนะเนี่ย101 103แล้วก็95เนี่ย3เนี่ยคือบอทที่มันเป็นรูปโปรไฟล์ของอุตาฮิเมะอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีกรอบเนี่ยไอเนี่ยโอกาสเป็นบอทเนี่ยเยอะมากดูดิเห็นไหมเนี่ยตีบอทแล้วแบบเจอเยอะมากซึ่งโอกาสที่จะชนะบอทเนี่ยมัน <laughs> บางทีผมตีแพ้บอทเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยผมก็แพ้บอทบอทมันไม่ใช่ว่าไก่กานะบางทีบอทเนี่ยเก่งกว่าคนอีกอ่ะจะมีถ้าคนที่ผมตีแล้วแพ้เนี่ยจะมีทัช58เนี่ยคนเดียวที่ผมตีแล้วแพ้ส่วนที่เหลือเนี่ยผมตีชนะหมดยกเว้นบอทเนี่ยบางทีก็ตีแพ้บ้างนะบอทเนี่ยพลังมันค่อนข้าง OP มากเนี่ยทีม1ของบอทเนี่ยเป็น2ดาวลุ้งหมดเลยพลัง7ล้าน5ทีม2ก็เป็น2ดาวลุ้งหมดเลยพลัง5ล้านกว่าแล้วก็2ดาวลุ้งหมดพลัง4ล้านกว่าซึ่งพลังเนี่ยแม่งเยอะมากเยอะแบบโคตรเยอะนะแต่ว่ามันจะลดหลั่นลงมานะอันบนเนี่ยเยอะสุดแล้วก็อันกลางก็จะรองลงมาอันท้ายก็จะเบาหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วการจัดทีมแบบเนี้ยผมแนะนำให้จัดเป็นทีมที่2เนี่ยเป็นทีมที่เก่งที่สุดของเราเลยก็ได้อะแล้วก็ทีมที่3เนี่ยเป็นทีมเก่งรองของเรามาอะส่วนเนี้ยผมเอา โทจิไว้ทีมหนึ่งเนี่ยเผื่อกรณีที่แบบว่าเจอกับคนนะเผื่อกรณีเจอกับคนเนี่ยโทจิยังพอสู้กับคนอื่นได้แต่ว่าตัวอื่นก็ไม่พออะไรแต่ว่าอันนี้ก็ยังพอชนะได้อยู่นะอ่ะกรณีที่เจอกับคนแล้วแบบทีมหนึ่งเขาอ่อนนะเราก็เอาโทจิเนี่ยเป็นตัวเก็บได้แต่ถ้าเราเจอทีมหนึ่งแล้วทีมหนึ่งเขาเป็นตัวเก่งเนี่ยอันนี้เราก็ปล่อยไปเราแพ้อยู่แล้วแล้วก็เอาทีม2กับทีม3เนี่ยเป็นตัวปิดเกมแทนเอาจริงทีม3เนี่ยก็ยังไม่ได้ full มากนะเนี่ยมันยังเป็นประมาณนี้อยู่ ก็ยังไม่ full มากแต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่ไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวจริงๆผมควรเอาซูคุนะออก แต่ว่าปล่อยไว้ไม่เป็นไรอ่ะเนี่ยรูปแบบทีมผมใช้เป็นประมาณนี้อ่ะทีมหนึ่งเนี่ยใช้เป็นอันนี้ก็ ทุกตัวเนี่ยเป็นตัวที่ผมเคยบอกในคลิปไฟน้ำแล้วก็ลมนะว่าควรปั้นตัวไหนอ่ะประมาณนี้อันนี้คือแล้วแต่นะว่าจะเลือกปั้นตามหรือเปล่านะนี่เป็นประมาณนี้เพราะอันนี้เป็นทีม เป็นทีม DoT นะดากอนเนี่ยทีม DoT โจโกะทีม DoT ไมโตะก็เอามาให้แค่มันเข้ากับไอ้พวกนี้เฉยอ่ะแล้วก็อุตาฮิเมะเป็นตัวละคร sup ที่ดี ดีอันดับต้นๆเลยของตอนเนี้ยอ่ะก็เลยเอามาไว้อ่ะ ส่วนทีม2เนี่ยทีม2เนี่ยเล่นเป็นแสงมืดอ่ะเป็นแสง3ตัวที่เป็นตัวละครหลักนะอันนี้ คุรุสุอ่ะยังไม่สุดยังได้แค่5ดาวอยู่อ่ะแล้วก็เป็นเกโทแล้วก็เอาสุคุนะเนี่ยเอามาเปิด buff ธาตุมืดที่เฉยนะสุคุนะเราค่อนข้างกระจอกมากอ่ะถัดไปเป็นทางด้านของทีม3ทีม3เนี่ยเล่นเป็นทางด้านของ buff รวม5ธาตุอ่ะเนี่ย4มัน4 5 นะ5ธาตุ5ธาตุอ่ะเป็นประมาณนี้ก็โทโดเป็นแท้งนะแล้วก็ เกโทเสื้อคลุมเนี่ยก็เอามาเป็นแค่มันครบธาตุเฉยนะแล้วก็ ฮานามิอ่ะเป็นตัวที่ตอนนี้ผมอัพไป5ดาวนะฮานามิอ่ะ5ดาวแล้วถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็โชโกะเนี่ยอยู่ที่2ดาวอยู่แล้วก็เป็นตัวแบกเป็นทางด้านของอาจารย์โกโจนั่นเองนะอ่ะอันนี้คือค่อนข้างสบายเวลาเจอบอทเนี่ยทีมเนี่ยชนะได้สบายอยู่แล้วแล้วก็เวลาเจอคนเนี่ยก็มีโอกาสชนะอยู่ไม่ถึงกับแพ้หรอกนะประมาณนั้นมาอันนี้คงไม่ตีให้ดูหรอกนะมันนานเสียเวลาเรามาตีอันนี้ดีกว่าอันนี้ มาส่วนทางด้านของ ชายบิสซิ่งอันนี้ก็ ทีมเนี่ยผมว่าผมจะจัด แบบเดียวกันแต่ว่านี่คือผมยังไม่ได้ลองตีนะว่ามันเป็นยังไงก็เลยยังไม่รู้ว่าความเก่งของบอทแต่ละชั้นเนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวขอลองก่อนเดี๋ยวขอลอง test script ก่อนหนึ่งครั้งนะว่าผ่านหรือเปล่า นี่ผ่านอยู่เดี๋ยวขอดูก่อน ทีม3เวล350โอ้ทีม3สบายทีม3บอทยังอ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงขอลองดูข้างในบ้างมา อาจจะเพราะว่ามันเพิ่งจะเป็น3ทีมนะมันเลยยังอ่อนอยู่เฮ้ยแต่ก็ไม่อ่อนนะเนี่ยตีไม่ค่อยเข้าเลย ได้อยู่ได้อยู่ แปลว่าเนี่ยมันลดหลั่นลงไปนะทีม1เนี่ยเก่งสุดแล้วก็ทีม2ก็กลางๆแล้วก็ทีม3ก็คืออ่อนสุดนะ เฮ้ยตีแรงอยู่เนี่ยบอทเอาเรื่องอยู่นะ ตีมา มูราสกิยิงเข้าไปโอเคแล้วก็ยูตะยิงเข้าไปทีนึง ไม่ได้อยู่นะ โอเคยิงซ้ำไปอีกทีนึงแล้วก็โกโจอันติ ยัดหน้าเข้าไปโอเคมาทีม2 ปั๊บเข้าให้ แล้วก็ตีเข้าไป อันนี้ stun ไป1อันนี้ผมใส่เป็น Impact นะ ถ้าตีกี่เปอร์เซ็นต์ของ damage เนี่ย มันจะมีโอกาส stun อยู่ นี่มา ฮิวเข้าไป แล้วก็เปิด buff Rainbow Dragon ไปปุ๊บ อันนี้โอเค ulti ต่อเลย มา เก็บ1อันนี้โทจิไม่น่าตายนะ โอเค มันตายแหละ แต่ว่ามันติดอมตะนะ ถ้างั้นผมว่ามันน่าจะไหลตาย5ตัวได้เลยนะ ถ้าโทจิไม่ติดอมตะ เสียดายว่ะ ปาบเข้าไป ตีฟันเข้าไป ก็น่าจะชนะอยู่นะ อันนี้ชิวๆ ผมว่าผมห่วงทีม3มากกว่านะ ทีม3ค่อนข้างลำบากกว่า ทีมอื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ป๊าบเข้าให้ ตีไป ตีไป ฟันเข้าไป โอเค ตายไปอีกหนึ่ง เห็นไหมบูไม่โดนแถวหลังนะ อย่างที่เคยบอกไปนะ ถ้าเราเอาเกโทไว้ตรงกลางเนี่ย เวลามันบูเนี่ยมันจะโดน2แถว แต่ถ้ากรณีเอาเกโทไว้ข้างหน้าเนี่ย มันจะไม่โดนนะ อันนี้คือ แต่ก่อนผมปรับอีกแบบนึง อันนี้คือปรับแบบนี้แล้วค่อนข้างโอเคกว่า มาลองนี้ดู เฮ้ย อันนี้ค่อนข้างชิวอะ บอทแม่งเลือดน้อยมาก ดูดิ โดนแป๊บเดียวตาย อันนี้ไม่เห็นดาวว่ามันกี่ดาวฮะ โอเค ตีมา ตีมิดหมดเลย เฮ้ย ทำไมมันตีมิดทุกตัวเลยวะ ฮัลโหล เฮ้ย ทำไมมันตีมิดรัวๆเลยอะบอท ไม่เข้าใจ เฮ้ย เนี่ย มันตีมิดหมดเลยเนี่ย อะไรวะ บั๊กเหรอ เนี่ย ดูดิ เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันตีมิดอย่างนั้นน่ะ ผมว่าอันนี้มันไม่ปกติแล้วนะ อันเนี้ยไม่ปกติแล้ว น่าจะบั๊กหรืออะไรไม่แน่ใจนะ อ่ะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตกด skip ไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่ม น่าจะชนะได้อยู่อ่ะ ดูแค่พอเป็นพิธีพอละไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูหอคอยกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอัปเดต เหมือนพรุ่งนี้มันจะมีอัปเดตด้วยนะของเกม เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้อีกทีนึงว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าประกาศมันออกมาแล้วนะว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีนึง โอเค ขั้น9 ชั้น10 11 12 13 14 15 16 17 โอเค 18 19 โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูชั้น 20 แล้วกันเป็นชั้นสุดท้ายของอันนี้ละ มา ของ chapter 31 นะ มาดู ปั๊บเข้าให้ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าบางนะ ทีมแรกๆเนี่ย ทีมแรกๆมันแรง มันถึกพอสมควรนะเนี่ย ดูดิ โอเค เห็นไหม โอ้โห โดนทีเดียวไม่ตายด้วย ถึกเอาเรื่องอยู่ นี่ขนาด buff แสง3ตัวเนี่ยพลังโจมตีบวก 16% เลยนะ ยังบู skill เดียวไม่ตายเลย ไม่ได้แก่งกานะบอทเนี่ย แต่ก็อย่างว่าเนี่ยถ้ามันเก่ง ทีมแรกมันเก่งอะโอเคละ ถ้าทีมอื่นมันเก่งด้วยทีม3เก่งด้วยเงี้ยน่าจะค่อนข้างลำบากนะ ยังดีนะที่มันยังลดหลั่นลงมาเรื่อยนะ เก่งแล้วก็กลางๆแล้วก็เริ่มอ่อนลงมาหน่อยนะ ไม่อย่างนั้นอะ เติมกลางๆหรือว่าเติมน้อยอะไม่น่าจะผ่านสบายหรอก อันนี้โอ้โหก็มีอมตะโทจิอีก ไม่ได้เห็นแบบโชว์อันติปาดเก็บ5เลยทีนี้ ตีไป แล้วก็ เรนโบว์ดากอนเข้าไปทีนึง แล้วก็ซูบกิ ปาบเข้าให้ มาปาดโป้งตายหนึ่งอันนี้น่าจะโดนซูคุนะ โอเคตาย2อันนี้โทจิป่ะ โอ้โหดูไอ้นี่ไม่ตายด้วยถึกเกิน ตีไปต่อ เอ๊ะอันนี้มันมีดาวป่ะ ก็ไม่มีดาวไม่เห็นดาวอยู่นี่ แล้วก็บัฟเข้าไป อิดมา เดี๋ยวต้องรอดูทีม3นะว่าบอทจะตีวืดอีกหรือเปล่านะ ไออันเมื่อกี้มันดูแปลกๆนะ มันตีวืดทุกดอกเลยอ่ะ ก็ถึงว่าแหละทำไมกดเช็คดูไอ้นั่นอ่ะ ประวัติตอนแรกๆอ่ะ ทำไมมันถึงเลือดไม่ลดเลยนะทีมเรา ตีไปก่อน ตีเข้าไป โอเคติดพิษตาย ตีเข้ามา โอเค มาเดี๋ยวเราดูทีมนี้ โอ้โห ตัวละครแม่งอย่างตึงอ่ะ เนี่ยมันตีมิดหมดเลยอ่ะ มันมิด5ตัวอย่างนี้ไม่น่าจะใช่แล้วนะ เนี่ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไอ้เนี่ยมันก็ตีโดนอยู่ไม่ใช่เหรอ โทจิมันตีโดนอยู่นะ หรือมันไม่โดนแล้วเมื่อกี้ ไม่แน่ใจรู้แต่ว่า มันแปลกๆอ่ะ ไม่น่าใช่ <laughs> ผมว่าถ้าไม่บั๊กอะมันต้องมีอะไรสักอย่าง ไอ้แม่งมันตีมิดอีกแล้วอ่ะ เนี่ย ไอ้เลือดไม่ลดเลยเนี่ย ไอ้แต่ว่ามันโดน damage อยู่นะเนี่ย 4,000 กว่า 2,000 กว่า หรือว่าอันนี้มันเป็น damage จาก เลือดไหลของโทจิก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าโทจิตี damage มันไม่น่าจะเข้าแค่นี้นะ อันนี้แปลกเลยเฮ้ย น่าจะ bug นะ โอเคนี่มา เดี๋ยวเรากด ตีด่วนไปก่อนปั๊บ แล้วก็กดรับของรางวัล แล้วก็มากดสุ่ม 20 ครั้ง โอเค นี้ได้ของเกลือได้สีม่วงมาอันนึง ไป ปั๊บก็ให้ ได้เศษมาอันนึง แล้วก็ของเกลือ ผมรู้แล้วในบรรดาอันเนี้ย อันไหนที่มันไม่มีสุ่มออก เท่าที่ผมดูนะ เท่าที่ผมดู อันที่มันไม่มีสุ่มออกเลยก็คือจะเป็นอันนี้ เป็นทางด้านของคาว แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นอันนี้ เป็นเรื่องของเฮเว่น ก็คือเป็นฮิวแรงขึ้น เป็นฮิวแรงขึ้นกับเมียเนี้ย 2 อันที่มันไม่สามารถสุ่มได้ในนี้ ส่วนที่เหลือสามารถสุ่มได้หมด โอเค อันนี้รับมาแล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาต อันนี้ของก่อนแป๊บนึงนะ ชี้ขวาบนกับซ้ายบน อันนี้ยังไม่มี แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง โอเค แล้วก็อันนี้เศษอันหนึ่งที่ได้จากในกิจกรรมเมื่อกี้ อ่ะ ได้เป็นปู่อันนี้มาตัวหนึ่ง มา เดี๋ยวขอเปลี่ยนของก่อนนะ
近頃の生徒は生きがいいね。将来が楽しみだよ。
Amulet remove remove แล้วก็ใส่เป็นอันนี้ โอเค อันนี้เป็นเซตพอดีนี่ ทำ damage กับพวก Assault AG แรงขึ้น 5% เดี๋ยวขออัพก่อนนะ เป็นสีม่วงไปเลย อัพเลยแล้วกัน น่าจะอัพได้อยู่นะ ผมมีแต้มน่าจะพออยู่ 20 ไม่พอ ไม่พอ อ่ะ 17 เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาอัพอีกทีแล้วกัน ไม่เป็นไร แต่ว่าเรามีสีทองเหลืออยู่2อันล่างใช่ไหม
もう少し真面目に話して、悟。
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
若人から青春を。
อันนี้ได้
つけたくなくて。
remove ออกแล้วก็ใส่ไปอันนี้แทน
弱者生存。
แล้วก็
若人から青春を取り上げるなんて許されていないんだよ。何人たりともね。
อันนี้ก็กดอัพแทน แบบนี้ โอเค ไม่แน่ใจว่าอันที่เหลือมันไปไหนนะ มันไม่น่าจะใช้หมดนะ นั่นแหละ ช่างมันเถอะนะ อัพไปแล้วอะ แล้วก็วันนี้เราใช้เป็นอันนี้โกโจใช้เป็นสีแดงแล้วนะนี่
僕は最強だからね。
เป็นเบิร์ดสีแดงแล้วก็คือแลกมา3อัน
僕についてくれば。
แล้วก็มาทำให้ครบเรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยวเรามาดูหอคอยกัน ตอนคลิปล่าสุดอันนู้นที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะตีจนถึงชั้น 1170 หรือว่า 1180 แล้วเดี๋ยวค่อยมาตีในคลิปนะ อันนี้เป็น 1170 ส่วนตัวละครก็เป็นเซตเดิม อันนี้ยังไม่ได้เคยตีนะ เหมือนเดิม อันนี้ โอเค เดี๋ยวขอ กดติ๊กอันนี้ออกก่อน โอเค มารอดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะ 1170 2 ทีม หอคอยมันคงไม่มี3ทีมหรอกเนาะ ถ้า3ทีมนี่งานหยาบเลยนะ 2ทีมนี้ก็ลำบากแล้วอะ บลูมาทีนึง โอเค ตายหนึ่ง ตาย2ชีวิต ต้องบอกว่าเกโชใช้ชุบชีวิตให้เพื่อนกับใช้ให้ตัวเองแล้วเรียบร้อย แล้วก็โทจิ อมตะไปแล้ว มายิงไปปั๊บ เท่าไหร่วะเมื่อกี้6ล้านเหรอ ไม่น่าใช่600,000เนอะ น่าจะเป็น6ล้านมากกว่า โกโจยิงไปปั๊บก็ให้ ตายไปหมด โอเค ตายหมดชิล โอเค ทีมแรกชิล ทีม2 โอ้โห ทีม2เนี่ยแหละปัญหา โอเค ดูด damage มา แล้วเนี่ยเกโทผมยัง damage เยอะกว่าโทจิอยู่อะเนี่ย มันดูดพลังโจมตีกับป้องกันให้ตัวเองเนี่ย โคตรแย่เลย โอ้โห แล้วคุรุสุจะตายแล้ว โดนสลับตำแหน่งไปข้างหน้าเฉยเลย กลางโล่ มังกร สตัน 1ตัว โอเค โล่ยังได้อยู่ ตายปะเนี่ย โอเค ไม่ตาย ไม่ตาย อย่าเพิ่งตาย โอเค ไม่ตาย โอ้โห คุรุสุตายไปเลยเว้ย โอเคฮานามิ นานามิตาย เอ้ยเมื่อกี้ปาดไม่ใช่ปาดไม่เข้าสิ ลืมไปว่ายูตะมันมีเนี่ยที่เลือดต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่รู้มันจะได้เป็นริกะเฮลใช่ไหมที่เป็นการเด้งเลือดตอนแรกนึกว่าแต่ตีไม่เข้านะที่ไหนได้มันเป็นการเด้งเลือดของมัน คุรุสุตายแก ปั๊บ แล้วยูตะเนี่ยถ้าเก็บไปใน turn แรกๆไม่ได้เนี่ยลำบากมากนะ buff มันอยู่นานอะ หลังๆเราจะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อ่ะ โอเคโทจิไม่ใช่โทจิ เกโท เหลือ2ตัวแล้วอีกฝั่งหนึ่งน่าจะยังไม่ใช้อมตะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เอสตัน1ปั๊บโอเครอดอยู่ โอ้ แรงเกิน โอเครอดโอ้ยเฮ้ยตอนแรกนึกว่าแต่มันยังไม่ใช้อมตะมันใช้ไปแล้วนี่หว่าอ่ะทีมแรกโอ้โหยูตะแรงกว่าอีกนะยูตะ11ล้านนะแล้วก็อาจารย์โกโจ4ล้านฮารามิแค่9ล้านเอ้ย9ล้าน ร้อยเอ้ย9แสน9แสนอ่ะแล้วก็โกโจ8ล้าน9นะ มาส่วนทีมนี้ก็เกโท3ล้าน5แล้วก็โทจิ24ล้านกว่านะ โคตรแรงนะเนี้ยแรงอันตรายสุดๆขนาดแค่3ดาวนะผมว่าเดี๋ยวถ้าทำสุดๆเนี่ยน่าจะดีกว่านี้เดี๋ยวรอตอนกิจกรรมมัน rerun มาก่อนเดี๋ยวค่อยทำอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวชั้นถัดไปที่เราจะมาเจอกันเป็น1170นะน่าจะเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าพรุ่งนี้สามารถตีจนถึง1180ไม่ใช่170ถ้าตีถึง1180ได้เดี๋ยวเราค่อยมาทำการดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะอ่ะโอเค อ่ะคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายพีทแบงขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม